สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับ น.ส.พ.NITIRURTH ออนไลน์ทีมงานเจียวคาซอยผมออสพอดีครับ
ผมแดงห้าโมงครับ สวัสดีครับ
ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงร้อยแปดอาชีพนะครับ ทุกอาชีพทุกคำถามเราพร้อมให้คำตอบคุณนะครับ ครับตอนนี้ผมกับแดงครับผมครับก็มายืนอยู่ระหว่างริมคลองแถวปทุมธานีนะครับ ก็พอดี เดี๋ยวจะมาตรงนี้เขาเรียกว่าแดงจะเราจะมา
เป็นคลอง
ที่ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟครับ ย่านอ่าคลองปทุมธานี
ที่ที่อะไรแดง
พี่แคทครับ
แคทแปลว่าแมวนะครับ
แคทแมวครับ
อ่าครับ แล้วตอนนี้อ่าผมก็มายืนอยู่หน้าร้านนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ อ่า แดงห้าพระองค์มาสอบถามพี่เขาดูนะครับ ว่าขายมาทั้งหมดกี่ปีนะครับ
ครับและขายในช่วงเวลากี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
ครับครับเดี๋ยวเราตามไปดูพร้อมกันครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับ ผมนะครับแดงห้าพระองค์นะครับ ก็มาอยู่กับพี่แคทนะครับคลองสองนะครับพี่แคทเป็นร้าน อ่า เหมือนรถซาเล้งนะพี่นะร้านซาเล้งพ่วงนะขายอ่าพวกน้ำชง น้ำผลไม้อ่าต่างๆนะอยู่ย่านนี้นะครับพี่แคทสวัสดีครับผม อ่าพี่แคทนะครับ นี่คือตัวจริงนะครับ พี่แคทของเรา ครับพี่แคทแคทเนี่ยประกอบอาชีพ เกี่ยวกับอ่าการค้าขายน้ำชงเนี่ยโอเลี้ยงชาเย็นนมเย็นกาแฟเย็นใช่ไหมฮะหลักๆเนี่ย สูตรเนี่ย เรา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 ชงตรงนี้เลยหรือเราชงจากไหนมา
ลงมาจากบ้าน
อ๋อสูตรนี้คือสูตรจากบ้านก็จะไม่ให้ใครรู้เลยนะชงมาจากบ้านเลยแต่คือคุณไม่มีทางรู้ว่าคุณชงไงอะคุณชงยังไง แต่คุณคุณผมรู้คนเดียวแต่แคทรู้คนเดียวนะฮะครับผมอ่าน้ำเนี่ยมันมีประเภทอะไรบ้างนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับประเภทของน้ำมีมีอะไร
มีชา ชาดำ
อ่าชาดำนะครับหนึ่งอย่างละ
ชา ชาเย็น
ชาเย็น
ชาเขียว
ชาเขียวนะครับ
โอวัลติน
สาม ตีนรสตีน
โอเลี้ยง
โอเลี้ยงแล้วก็มีเอ่อพวกเป๊ปซี่นะฮะพกไอ้พกนะฮะพกมีพก
ใช่ โค้กแล้วก็นมสด
พกนมสดนะครับ
แล้วก็กาแฟ
แล้วจะสั่งเป็นพวกเอ่อโซดามีใช่ไหมครับผมน้ำหวานนะครับน้ำแดงโอ้
อย่าง มีทุกอย่าง
แค่ประกอบอาชีพนี่มากี่ปีแล้วรวมๆ
สี่ปีนะ
สี่สี่ปีกว่าสี่ห้าปีกว่าประมาณห้าปีกว่าแล้วกันนะอ่า
สี่ห้าปีห้าปีอ่า
แล้วการขายของพี่เนี่ย ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
หกโมงเช้าถึงเที่ยง
เป็นคนทำมาหากินเช้าจริงนะหกโมงเช้าถึงเที่ยงเอาเที่ยงนี่คือเราเราเราขายได้
เอ๊ะ
ได้ตามได้ตามที่เราตั้งเป้าไว้แล้ว เราเราก็เลยพอใช่ไหมฮะหรือว่าเราเลิกของเราเอง
คนไม่มี
มันไม่มีด้วยอ๋อเรามีเวลาของเรา
ใช่คือ
แล้วแล้วพออยู่ได้ไหมกันตั้งเป้าไว้ตอนหกโมงเช้าถึงเที่ยงไหนพี่
แต่ก่อนอยู่ได้เดี๋ยวนี้อยู่ไม่ได้แล้ว
ฮะ
แต่ก่อนอยู่ได้เดี๋ยวนี้อยู่ไม่ได้ ยัดน้อยลง
ก็แต่ เอาลงแต่ก็แต่ว่าก็พอแบบที่จะประคองตัวเองได้อยู่นะพี่นะ
ใช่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 
เพราะเราเป็นคนค้าขายนะพี่นะต้องต้องต้องรู้จักการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง
ใช่ใช่
แล้วมีช่วงเย็นต่อเสริมอะไรไหมครับพี่
ไม่เลย
ไม่เลยก็คือแล้วเย็นทำอะไรครับพี่หลังจากนี้
ไม่ได้ทำ
ก็คือโอเคก็คือประกอบอาชีพเกี่ยวกับการค้าขาย น้ำชงหรือน้ำอ่าโซดาอะไรต่างๆกาแฟครับผม
ใช่ กาแฟแฟนเอ็กซ์
แล้วอ่าเนี่ยผมสั่งอ่าอะไรนะพี่เนี่ยนะโอเลี้ยงใช่ไหมโอเลี้ยงนะครับเดี๋ยวเราจะชิมโอเลี้ยงนะครับขออนุญาตนะครับ
โอเลี้ยง
เปิดปากนิดนึงนะครับท่านผู้ชม โอเลี้ยงให้ให้พี่ๆน้องๆดูนะครับท่านผู้ชมดู อันนี้เป็นสูตร สูตรของเขาเลย เข้มข้นนะฮะโอเลี้ยง ดูเลยครับ น้ำจะต้องดำดำปีเลยดำเข้มๆเลยนะโอเลี้ยงถ้าน้ำไม่ดำก็ไม่ใช่โอเลี้ยงแล้วฮะ ก็เป็นโออะไรก็ไม่รู้กันแต่นี่คือ โอเลี้ยง แต่ไม่ใช่ยกล้อนะครับ อ่า พูดถึงคำว่ายกล้ออีกอีกประเภทหนึ่งพี่มีไหมโอเลี้ยงยกล้อเขาจะทำยังไงคือใส่นมเข้าไปหรือว่ายังไงพี่
ใช่
อ๋อก็คือนมนมสดจะลอยหน้า
ใช่
แล้วพวกชาดำเย็นนี่ยกล้อได้ไหมฮะ
ชาดำก็แล้วแต่คนสั่ง
แล้วก็คนตักอ๋อครับผม
มีชามะนาวมีหลายอย่าง
แต่ชาเย็นชาเย็นชาชาดำเย็นก็ยกล้อได้เหมือนกัน ถ้าจะสั่ง
ใช่ได้ได้
พี่มีอะไรจะฝากฝากพี่ๆน้องๆที่ชม อ่า ช่วงร้อยแปดอาชีพหน่อยครับว่าการทำมาค้าขายต้องอดทนยังไงพี่ที่
มันก็ต้องอดทนนะเนาะไม่อดทนก็ ไม่รู้จะทำไงอาชีพเรา
เราต้องใช้คำว่าอดทน
สู้กันไป อดทนสู้ไปสู้ต่อ
สู้กันต่อไป เรายังมีลมหายใจอยู่ ก็ต้องอดทน มันก็ต้องอดทนนะ
ใช่ไม่
ครับก็ขอขอบคุณพี่กันแล้วกันนะครับ ผมก็เพื่อเป็น อ่าในการอ่าชงน้ำอร่อยอร่อยให้เราได้กินครับผมขอบคุณมากพี่แก๊สสวัสดีครับ
ครับช่วงร้อยแปดอาชีพนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมกับแดงห้าพระองค์จะไปลงพื้นที่ที่ไหนและนำข้อมูลข่าวสารอะไรมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ช่วงนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ